สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ระหว่างที่กำลังชุลมุนอยู่เนี่ยอย่าลืมนะคะว่า วันที่ ยี่สิบห้า นี้จะเป็นวันครบรอบ คดีตากใบซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด คนอยู่ที่ญี่ปุ่นรู้แล้ว ผู้ต้องหาคดีตากใบทั้งหมดประมาณเจ็ดคนอยู่ที่ญี่ปุ่นผู้ต้องหาสิบสองคนตุยไปสามที่เหลืออีกประมาณเจ็ด ระหว่างที่กำลังชุลมุนอยู่เนี่ยอย่าลืมนะคะว่า วันที่ ยี่สิบห้า นี้จะเป็นวันครบรอบ คดีตากใบซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด คนอยู่ที่ญี่ปุ่นรู้แล้ว ผู้ต้องหาคดีตากใบทั้งหมดประมาณเจ็ดคนอยู่ที่ญี่ปุ่นผู้ต้องหาสิบสองคนตุยไปสามที่เหลืออีกประมาณ เจ็ดแปด คนอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ผู้ต้องหาทุกคนอยู่ที่ญี่ปุ่น ซึ่งสายการบินที่นั่งไปก็ไม่ได้สายการบินใหญ่โตอะไรนั่งสายการบินแอร์เอเชียแล้วก็บินไปลงที่ญี่ปุ่นปัจจุบันพำนักอยู่ที่ญี่ปุ่นทั้งหมดอายุเจ็ดสิบกว่ากันหมดแล้วแก่และเฒ่าและเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจหนีคดี ขณะเดียวกันคดีที่หนีไปจะหมดอายุความวันที่ยี่สิบห้าแต่ขณะเดียวกันเนี่ย การที่จะพิพากษาหรือใดๆก็คงจะประมาณวันที่ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือระหว่างยี่สิบห้าซึ่งครบวาระเสร็จแล้วเนี่ยกว่าตุศาลเนี่ยเขาจะมีการอ่านคำพิพากษาหรือใดๆก็ตามแต่คือยี่สิบแปดโดยสรุปแล้วยี่สิบแปดก็จะรู้ว่าผู้ต้องหามาหรือไม่มาหรือว่าหนีหรือไม่หนีแต่ยี่สิบห้าคือวันครบกำกำหนดวาระนะคะแต่สรุปว่าล่าสุดแหล่งข่าวระดับสูงระดับสูงมากๆเขาว่าโอ้ผู้ต้องหาเขาขึ้นแอร์เอเชียไปแล้วก็ปลายทางลงที่ญี่ปุ่น ลงที่ญี่ปุ่นและปัจจุบันผู้ต้องหาอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาว่างั้น ซึ่งขณะที่ดร.มัลลิกากูยังรู้เลยว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วทีนี้มึงนึกดูได้ก็แล้วกันว่าว่าผู้บัญชาการตำรวจระดับสูงมากๆแล้วนายกรัฐมนตรีซึ่งแม่งตำแหน่งใหญ่ที่สุดของผู้นำประเทศมึงจะไม่รู้ได้ยังไงว่าว่าผู้ต้องหามันอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะ คือขนาดดร.มัลลิกายังรู้เลยว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วทีนี้นายกรัฐมนตรีซึ่งมีศักยภาพ สามารถประสานตำรวจ สากลระหว่างประเทศต่างๆได้และขณะเดียวกันตำรวจแห่งชาติซึ่งจะรอเกษียณราชการอีกประมาณสองปีบิ๊กต่ายเนี่ยก็ยังสามารถในการที่จะแสดงศักยภาพบ้างในการจับกุมผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติอ่ะผู้ต้องหาคว้าคอมันง่ายนิดเดียวแค่ยกหูคุยกับนายกรัฐมนตรี ที่ประเทศญี่ปุ่นจากนั้นผู้ก็บอกเขาและตำรวจประเทศไทยก็ประสานกับตำรวจต่างประเทศ แค่นั้นแหละก็เอาตัวผู้ต้องหามาได้เลย ก็สามารถเอาตัวผู้ต้องหามาได้เลยจริงๆ ก็สามารถเอาตัวผู้ต้องหามาเลยได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่าผู้ต้องหาคดีตากใบ นั่งแอร์เอเชียไปและก็ไปลงที่ญี่ปุ่นส่วนปลายทางจะไปเกาะเชจูที่ประเทศเกาหลีหรืออะไรฉันไม่ทราบแต่รู้แค่ว่าเขาขึ้นเครื่องบินโดยสายการบินแอร์เอเชียไปลงที่ญี่ปุ่นกันทั้งหมด เจ็ดถึงแปด คน ซึ่งเป็นเรื่องที่ นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธาน ของคณะกรรมการตำรวจซึ่งรู้อยู่แล้ว หรือ ถ้าไม่รู้นี่จะแย่มากเพราะขนาดคนอื่นเขายังรู้กันหมดและขณะเดียวกันพวกตม.หรือสายการบินต่างๆเขายังรู้เลยว่าชื่อผู้ต้องหาเนี้ย เป็นผู้ต้องหาและเป็นชื่อเนี้ยซีทเนี้ย ตั๋วเครื่องบินลงที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายมากเหลือเวลาไม่เกินเจ็ดวันแปดวัน สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยการบัญชาการของประธานบอร์ดตำรวจซึ่งก็คือ คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีจะต้องมีการบัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อไปจับกุมคืออย่าเพิ่งสารวนกับคดีที่จับดาราเข้าคุกอย่างเดียว เพราะตำรวจ มีหลายฝ่ายตำรวจตม.กับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานกับตำรวจสากลควรที่จะต้องมีการประสานงานกับญี่ปุ่นเพื่อเอาตัวผู้ต้องหามาให้ทันการขึ้นศาลไม่ใช่ปล่อยปะละเลยแล้วก็เพิกเฉยเสมยเก้ยแล้วก็บอกว่าให้หนังสือพิมพ์พาดหัวหมดว่าเพื่อควายได้เฮเพื่อไทยได้เฮเนื่องจากว่าพี่สารซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีตากใบได้ลาออกจากการเป็นสสแล้วเพื่อไทยได้เฮไม่ใช่ อีนี่ อีสื่อพาดหัวหน้าหนึ่งมึงก็สปอยเกินไปเนาะมึงจะได้เฮฮาอะไรล่ะทำไมล่ะเอา มันเป็นความรับผิดชอบของพรรครัฐบาล คดีเรื่องอื่นเนี่ยทำไมเนี่ยสามารถจัดการได้ภายในสามวันเจ็ดวันภายในหนึ่งวันสองวันจัดการได้หมด one stop service ไม่มีใครใหญ่ เกินจากอำนาจแล้วก็กฎหมายเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งประธานบอร์ดตำรวจเนี่ยสามารถจัดการได้ถ้าไม่อยากให้เกิดน้ำพึ่งหยดเดียวควรจะเอาตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีซึ่งเขาอาจจะสามารถในการขอประกันตัวในชั้นศาลในชั้นอะไรต่อไปได้ไม่ได้จำเป็นต้องหนีเลยความแก่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวการแก่ ไม่ใช่เรื่องที่สมควรจะต้องหนีคดีความแก่ควรจะแสดงความขลังเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ด้วยซ้ำไปความแก่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเพราะฉะนั้นการแก่สามารถที่จะขึ้นศาลได้และขอประกันตัวได้ ไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะไม่ได้ประกันตัวและจะไปอยู่ในคุกในขณะที่ตัวเองยังแก่ อย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะปัจจุบันบ้านเรามีเทวดาเยอะ ปัจจุบันบ้านเราอ่ะมีเทวดาเยอะบางทีก็เทวดาชั้นสิบสี่บางทีก็เป็นเทวดาที่ถูกคุ้มครองซึ่งกูก็สับสนไปหมดว่าตกลงเทวดาแม่งมันอยู่กี่กี่วงวะเนี่ยตกลงเทวดามันกี่ชั้นฟ้าวะเนี่ยตกลงมีเทวดาชั้นสิบสี่เสร็จแล้วมีเทวดาชั้นเจ็ดมาอีก ตกลงเนี่ยเทวดาบ้านประเทศไทยเราเนี่ยมันมีกี่ชั้นมีมีกี่ชั้นกี่ขดเทวดามีกี่ชั้นฟ้าคะมีเทวดาชั้นสิบสี่เสร็จแล้วก็ยังมีเทวดาหนีไปญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็มีเทวดาที่ถูกคุ้มครองโดย แชร์ลูกโซ่แล้วมีกี่แล้วตกลงกูจะรู้ได้ยังไงว่าเทวดาวงไหนเนี่ย สรุปมึงพูดออกมาให้เคลียร์ได้ไหมว่าท่านคนนั้นคืออะไรใครนักการเมืองหรือใครที่เป็นเทวดามึงพูดให้เคลียร์ได้ไหมใครจะไปเดาได้ว่าเทวดาวงไหนนี่ มึงพูดออกมาเลยว่าเทวดาวงไหนอยู่ในคดีอะไร ถ้าเป็นเทวดาชั้นสิบสี่จะเป็นวงเรื่องเกี่ยวกับล้มล้างอำนาจการปกครองมาตราสี่สิบหกซึ่งถูกร้องไว้แล้วที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและถ้าเกิดเป็นเทวดาชั้นสิบสี่นะคะก็จะมีการถูกล้มลาถูกคดีนะคะที่ร้องไว้อยู่แล้วในคดียุบพรรคยุบแพงซึ่งเป็นลูกของเทวดาชั้นสิบสี่ก็มีการถูกร้องไว้ทั้งหมดสิบแปดคดีซึ่งแต่ละคดีนั้นล้วนคุกรอทั้งหมดโดยเฉพาะคดีอันพายที่ไปเอาที่ดินพระมาเป็นที่ดินบ้านตัวเอง จากนั้นไปถึงเทวดาอีกชั้นหนึ่งซึ่งลงต่ำลงมาหน่อยน่าจะเป็นเทวดาชั้นเจ็ดเทวดาชั้นเจ็ดดิฉันคิดว่าไม่รู้จะเป็นใครเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามีเสียงเอ็ดตะโลออกมาเป็นเสียงเหมือนนักการเมืองสอเสือซึ่งนักการเมืองสอเสือดิฉันก็สละเอือกไปดูนิดนึงว่าสอเสือคือใครวะเสร็จแล้วอ๋ออีนี่ไม่ได้เป็นนักการเมืองหรอกเป็นนักตบทรัพย์ และก็มีเงินไปแจกแจงสื่อมวลชนมาตลอดเวลาระยะเวลาเจ็ด แปด เก้าปีอันเนื่องมาจากว่าไอ้คนนี้ไม่ได้เป็นนักการเมืองหรอกไม่มีใครนับถือมันเลยว่ามันเป็นนักการเมืองที่มีคร่ำหวอดอยู่ในวงการเป็นคนหน้าแปลกและดิฉันก็ไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขามาก่อนไม่เคยเจอตัวจริงนะคะและสื่อมวลชนจำนวนมากก็ไม่เคยเจอตัวจริงแต่เขาอยู่ในหน้าสื่ออยู่เป็นระยะระยะสื่อส่วนใหญ่ที่นำเสนอข่าวของเขาในระยะประมาณสามปีสี่ปีห้าปีหกปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นสื่อที่ถูกจัดการ จะเป็นสื่อที่ถูกจัดการเพราะฉะนั้นก็แปลว่าแปลว่าเขาบริหารจัดการสื่อเป็นจากนั้นปุ๊บเขาก็เป็นฉันยังงงเลยว่าอีแปะตัวเตี้ยตัวอีแปะอีแปะหน้าผีตัวอ้วนนี่มันเป็นใครวะทำไมถึงอยู่หน้าสื่ออยู่ตลอดเวลาวะอีอาแปะอีอาแปะพุงโลนี่มันเป็นใครวะทำไมอยู่หน้าสื่ออ๋อพอตอนหลังก็เลยรู้ว่าอ๋อเพิ่งมาเก็ตตอนคดี เพิ่งจะมาเก็ตตอนคดีดิไอคุกคุกว่าอ๋ออีอาแปะหน้าตีพุงโลโลนี่และเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาอ๋ออีนี่อ๋อ เป็นคนอยู่ข้างตัวเทวดาและก็ทำหน้าที่ตบทรัพย์นั่นเอง ฉันไม่ได้พูดถึงใครนะมึงไม่ต้องมาไฟกูหรอกอีตีมึงไม่ต้องมาไฟกูนะกูไม่ได้พูดถึงใครฉันไม่ได้พูดถึงใครเลยฉันไม่ได้พูดถึงใครเลยแล้วกูไม่ได้พูดชื่อใครเลยใครก็ไม่ต้องพิมพ์ชื่อใครมานะเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครสรุปแล้วก็คือว่านอกจากเทวดาชั้นสิบสี่สรุปปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งมาเอามีเทวดาชั้นเจ็ดอีกจากนั้นปุ๊บมีพวกมีพวกคนแบบเอ่อคนคอยแห่เทวดาอ่ะนึกออกไหมมันจะมีคนคอยแห่เทวดาอีพวกคอยแห่เทวดาพวกนี้เนี่ยมันจะมีสองหน้าที่สองอย่างหนึ่งคอยแห่เทวดาสองคอยแหกเทวดา ไอคนที่ทำหน้าที่คอยแห่เทวดาไอคนที่ทำหน้าที่คอยแห่เทวดาไอพวกเนี้ยบุญยังไม่หมดไอพวกนี้ก็ยังคอยประจบประแจงอ่าคอยประจบประแจงคอยเกาะแข้งเกาะขาคอยเฉลียหน้าคอยเฉลียหลังอยู่ไอพวกนี้ไม่มีที่ไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกคอยแห่เทวดาขณะเดียวกันพวกจะมีอีกพวกหนึ่งคือพวกคอยแหกเทวดาคอยแหกเทวดาคือเป็นพวกที่เทวดาเริ่มไม่โปรด ก็เลยต้องแหกออกไปไอ้พวกนี้เขาแหกออกไปไอ้พวกคอยแหกเทวดาเนี่ยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแหกข้างแคบ เป็นจำพวกแหกข้างแคร่ มันมีแต่หอกข้างแคร่ไม่ใช่เหรอดร.มัลลิกา หอกข้างแคร่อีกเรื่องหนึ่ง และปัจจุบันนี้คือแหกข้างแคร่คือแหกออกไปแล้วก็เป็นข้างแคร่เพราะว่าเสือกรู้เรื่องเยอะอะ โอเคนะคะทุกๆคน